สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูฝนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เจอกันในภาคบ่ายนะคะ ของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าสาระภาษาไทยนะคะ ในรูปแบบออนไลน์ของเรา เราจะเรียนเกี่ยวกับหัวข้ออะไรนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ คุณครูขออนุญาตแชร์สกรีนนะคะ อ่ะหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ได้มีการนำเสนอเป็นชิ้นงานนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ ชิ้นงานไหนที่มันโอเคมากๆ คุณครูก็จะให้แบบทำเป็นลักษณะของรูปแบบของใบงานนะคะอ่ะงานชิ้นไหนที่อ่าเป็นลักษณะของหัวข้อที่ไม่สำคัญมากนะ ก็จะให้ทำเป็นลักษณะของแบบฝึกหัดนะคะ โอเคค่ะ บทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นลักษณะของการใช้คำที่เป็นลักษณะของคำถามนะคะ เมื่อมีคำถามก็ต้องมีอะไรคะนักเรียน เมื่อมีคำถามก็ต้องมีอะไรตามมา ถ้ามีการตั้งคำถามก็ต้องมีอะไรตามกลับมา ก็คือคำ
คำตอบ
คำตอบนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เมื่อมีคำถามก็จะต้องมีคำตอบนั่นเองเนาะ ทีนี้เราจะไปดูกันนะคะ ในส่วนของการตั้งคำถามและตอบคำถามค่ะ หัวข้อที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ เด็กๆคะ การตั้งคำถามคืออะไรเอ่ย จะต้องมีอะไรที่เป็นจุดสำคัญหลักๆเลยของการตั้งคำถาม เช่น ยกตัวอย่างนะคะ อ่า คุณครูยกตัวอย่างก่อนนะ เช่น อ่าวันนี้มุจลินทานข้าวกับอะไร อ่า จากประโยคข้างต้นนี้ คำที่แสดงคำถามคือคำว่าอะไรคะนักเรียน คำที่แสดงคำถามคือคำว่า คำว่า วันนี้มุจรินทานข้าวกับอะไร คำที่แสดงคำถามในประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะ ตอบคุณครูสิ มุจรินตอบมาค่ะ อะไรลูก คำไหนที่แสดงเป็นคำถาม
คำว่าอะไร
อ่าคือคำว่าอะไรใช่ไหมคะ
คำว่าอะไร
เก่งมากค่ะ คือคำว่าอะไร เวลาที่เราถามเป็นคำถามนะคะ เมื่อถามแล้วมันจะต้องมีคำตอบตามกลับมาใช่ไหมคะอ่าดังนั้นค่ะหัวข้อที่คุณครูจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ หัวข้อของการตั้งคำถามและตอบคำถามนั่นเองค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อของการตั้งคำถามและตอบคำถามกันนะคะ ว่าลักษณะของการตั้งคำถามและตอบคำถามนั้นคืออะไรนะคะอ่าโอเค เราไปดูกันเลยนะคะ การตั้งคำถามและตอบคำถามคืออะไร การตั้งคำถามและตอบคำถามก็คือ การที่เราอ่านเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วนักเรียนนะคะ แล้วเรานำเรื่องราวที่ได้จากการอ่านนั้นเอามาตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่ได้จากการอ่าน ซึ่งลักษณะของคำนะคะ ที่เป็นลักษณะของคำถามจะปรากฏอยู่ในเนื้อหาของเรื่องที่เราอ่านนั้น แต่ประเด็นลักษณะของข้อความที่เป็นข้อความสำคัญก็คือ เด็กๆจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเราจะใช้คำใดซึ่งเป็นลักษณะของคำที่เป็นคำถามนะคะ และเวลาที่เราตอบเราก็จะต้องตอบให้ตรงประเด็นกับหัวข้อของการตั้งคำถามด้วยนะคะ จึงจะทำให้การตั้งคำถามและตอบคำถามนั้น มีผลลัพธ์ที่มันชัดเจนและถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูหลักและวิธีการกระบวนการในการตั้งคำถามและตอบคำถามลูก ว่ามีกระบวนการและหลักวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ คุณครูเชื่อว่าหัวข้อนี้นะคะ ไม่ใช่หัวข้อที่ยากจนเกินไปนะลูกนะ อ่ะดูหัวข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเด็กๆจะต้องมีการกำหนดเรื่องที่จะอ่านก่อนนะคะ ว่าเราจะอ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไร วรรณกรรมที่เราอ่านจะเป็นเรื่องไหน เช่นเป็นเรื่องสั้น เป็นอะไรคะ เป็นบทความ เป็นนิทานไหม หรือว่าเป็นลักษณะของหัวข้อที่เราสนใจนะคะอ่าโอเคนะคะ เมื่อได้เรื่องที่จะอ่านแล้วนะคะ เราก็จะทำอะไรคะนำเรื่องที่ได้จากการเลือกนั้นเอามาอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องที่ได้จากการอ่านเนาะ จับประเด็นสำคัญว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะคะ และอะไรที่มันเป็นประเด็นสำคัญหัวข้อที่เราอ่านนั้นนะคะ ก็คือเก็บประเด็นสำคัญให้ได้นะคะ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ อะไรมันเป็นประเด็นสำคัญหลัก อะไรเป็นประเด็นสำคัญรองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเรื่องที่ได้จากการอ่านเรื่องนั้นนะคะ เอามาวิเคราะห์เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องที่เราจะอ่านนะคะ อ่าข้อสี่ค่ะก็คือเรามีการฝึกการตั้งคำถามและตอบคำถามอาจจะที่ได้จากการอ่านนะคะ โดยการตั้งคำถามและตอบคำถามให้ตรงประเด็นนะคะ ถามให้ตรงประเด็นเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องที่เราอ่านนะคะ ลักษณะของการตั้งคำถามและตอบคำถามนั้นจะต้องมีประเด็นคำถามที่อ่ะตรงไปตรงมานะคะ ตรงไปตรงมานะคะ ถามตรงตอบตรงนะคะ ถามแล้วมีแนวคิดเห็นนะคะอ่ะมีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องที่ได้จากการอ่านด้วยนะคะ มีแรงจูงใจที่ดี มีแนวคิดข้อคิด หรือสามารถนำแนวคิดที่ได้จากการอ่านนี้ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหลักและวิธีการตั้งคำถามและตอบคำถามนะลูก เอาละค่ะ ทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างการตั้งคำถามและตอบคำถามกัน หัวข้อในวันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาประมาณ ห้า ประเด็นคำถามด้วยกันนะคะ และจะต้องมีคำตอบตามกลับมาด้วยนะคะ โอเค พร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นหัวข้อเรื่องนะคะ ประชาธิปไตยใบกลาง เรื่องประชาธิปไตยใบกลางนะคะ อันนี้เป็นบทเรียนในส่วนของบทเรียนภาษาพาทีนะลูก การตั้งคำถามและตอบคำถามข้อที่หนึ่งนะ มันมีอยู่ห้าประเด็นคำถามด้วยกันนะคะ เด็กๆดูตามนะ ข้อหนึ่งถามว่าประชาธิปไตยหมายถึงอะไร และประชาธิปไตยนี้มีความสำคัญอย่างไรนะคะ นี่นะคะ เราก็ตอบมา อ่า นี่ตามความคิดของเรานะคะ ข้อสองนะคะในเนื้อหาของเรื่องประชาธิปไตยใบกลางนะลูกทั้งห้าข้อเลยนะ ข้อสองถามว่ามีดีและพานุมีลักษณะนิสัยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อันนี้ถามเป็นในเชิงอะไรคะ การแสดงความคิดเห็นนะ เป็นลักษณะของข้อมูลที่ถามในเชิงลึกนะคะ ตอบในลักษณะของความเป็นเหตุเป็นผลนะอ่าต่อไปข้อสามค่ะ ใครเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานนักเรียนเพราะเหตุใดนะคะ และข้อสี่นะคะ นักเรียนได้เป็นประธานนักเรียน นักเรียนจะวางแผนในการทำงานอย่างไร ข้อห้าให้นักเรียนนะคะบอกแนวคิดหรือข้อคิดที่ได้จากเรื่องประชาธิปไตยใบกลางนะคะว่าเราได้ข้อคิดหรือแนวคิดจากเรื่องประชาธิปไตยใบกลางอย่างไรบ้างนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างลูกเป็นตัวอย่างลักษณะของการตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะเพื่อให้เราเกิดประเด็นคำถามนะคะจะเห็นได้ว่าลักษณะของการสร้างคำถามนี้เราเห็นได้ว่ามันเป็นอะไรคะมันเป็นลักษณะของประเด็นที่เป็นคำถามแล้วถามแล้วต้องมีคำตอบอ่ะเรามาดูข้อหนึ่งก่อนนะข้อหนึ่งประชาธิปไตยหมายถึงอะไรและมีความสำคัญอย่างไรเด็กๆช่วยตอบคุณครูสิคะลูกว่าประเด็นที่เป็นคำถามข้อความใดข้อความใดที่ปรากฏอยู่ในเนื้อหาของประเด็นคำถามในในหัวข้อที่หนึ่งนี้ข้อความใดที่เป็นประเด็นคำถามคะนักเรียนจากหัวข้อนี้ ประชาธิปไตยใบกลางจากประโยคนี้หมายถึงอะไรและมีความสำคัญอย่างไรเด็กๆช่วยแสดงความคิดเห็นสิคะว่าคำใดอยู่ในประโยคนี้ที่เขาสื่อความหมายในเรื่องของประโยคที่เป็นคำถามคำไหนลูกในประโยคนี้ประโยคที่หนึ่ง เปิดไมค์ตอบค่ะดูตามค่ะแล้วก็เปิดไมค์ตอบตาม คำใดลูกที่แสดงว่ามันเป็นประโยคคำถามอ่ะลองบอกคุยลองบอกสิคะข้อไหนลูกคำไหน ประโยคที่หนึ่งตอบ
คำว่าอะไร
อย่างไร
อะไรคำว่าอะไรกับ
อ่า คำที่หนึ่งคำว่าอะไรใช่ไหมคะในหนึ่งข้อนะคะเราสามารถมีประโยคคำถามได้สองคำถามนะอย่างประโยคที่หนึ่งนี้นะคะมีคำถามอยู่สองคำถามค่ะคำถามที่หนึ่งก็คือคำว่าอะไรต่อไปค่ะคำถามต่อไปล่ะคะ
อะไร
คำถามต่อไปในประโยคที่หนึ่งมีอีกหนึ่งคำค่ะลูกที่แสดงข้อความที่เป็นคำถาม
อย่าง
คำว่า
อย่างไร
อย่างไร
อย่างไรเก่งมากค่ะนักเรียนมีอยู่สองคำค่ะก็คือคำว่าอะไรกับคำว่าอย่างไรนั่นเองนะคะที่ปรากฏอยู่ในตัวอย่างของประโยคนะคะโอเคจะมีอยู่สองตัวอย่างนะคะที่เป็นลักษณะของคำที่เป็นอะไรคะคำถามปรากฏอยู่ในประโยคเวลาตอบเด็กๆก็ต้องตอบเป็นกี่ประเด็นคะ
ค่ะ
ตอบเป็นกี่ประเด็นถ้ามันมีคำถามสองประเด็นเด็กๆก็ต้องตอบมาทั้งหมดสองประเด็นด้วยกันนะคะขึ้นอยู่กับการตั้งคำถามด้วยอ่ะผ่านไปนะคะทีนี้มาดูข้อสองกันมีดีและพานุมีลักษณะนิสัยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรข้อความใดคะในประโยคนี้ที่เป็นลักษณะของประโยคคำถามลูก
สองประเด็น
ข้อความไหนคะที่แสดงแสดงให้เห็นว่าเป็นประโยคคำถามในประโยคนี้ คำว่าอะไรคะ
อย่างไร
อ่า
อย่างไร
เก่งมากคำว่าอย่างไรนั่นเองนะคะเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อสามใครเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานนักเรียนเพราะเหตุใดประโยคนี้มีคำถามทั้งหมดกี่ประเด็นคะลูก ข้อสามประโยคนี้ใครเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานนักเรียนเพราะเหตุใดมีกี่ประโยคมีกี่คำถามคะในประโยคนี้
มีสองคำ
มีสองถูกต้องค่ะพี่ป่านถูกต้องมีสองคำถามนะคะคำถามที่หนึ่งก็คือคำว่าอะไรลูกคำถามที่หนึ่งคือคำว่า
ใคร
คำว่าใครถูกต้องคำถามที่สองล่ะคะ
ใคร ใคร
คำถามที่สอง
เหตุเพราะเหตุใด
ว่า อ่าคำว่าเพราะเหตุใดใช่ไหมคะคำว่าเหตุใดนั่นเองเป็นประโยคคำถามนะอ่าเพราะฉะนั้นเวลาตอบก็ต้องตอบสองประโยคสองประเด็นนะคะเพราะว่าคำถามมีสองประเด็นไปต่อข้อสี่ค่ะถ้านักเรียนได้รับเลือกให้เป็นประธานนักเรียนนักเรียนจะวางแผนในการทำงานอย่างไรคำที่เป็นประเด็นคำถามก็คือคำว่า คำว่าอย่างไร
อย่างไร
นะคะโอเคข้อห้าค่ะจงบอกแนวคิดที่ได้จากการอ่านเรื่องประชาธิปไตยใบกลางนะคะข้อไหนคะที่เป็นลักษณะของอะไรคะ เป็นลักษณะของประเด็นคำถามก็คือ ข้อข้อไหนลูกข้อไหนลูก อ่าก็คือคำว่าจงใช่ไหมคะนี่นะอ่าจงบอกแนวคิดหรือข้อคิดจากเรื่องประชาธิปไตยใบกลางนี้ให้ข้อคิดอย่างไรนะคะนี่หรือให้ข้อคิดเกี่ยวกับข้อใดประมาณนี้นะคะอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างลักษณะของการตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะเพื่อให้เราสามารถที่จะตอบคำตอบได้นะคะลักษณะของการตั้งคำถามหนึ่งนะคะต้องมีประเด็นนะคะฉุกคิดนะคะสองคำถามที่ถามนั้นต้องเป็นคำถามที่เป็นประเด็นตอบแล้วอะไรคะตรงความหมายชัดเจนนะคะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาของเรื่องแล้วก็เป็นคำถามในเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะคุณครูได้นำตัวอย่างนะคะของการตั้งคำถามและตอบคำถามมาให้นักเรียนได้ดูกันในวันนี้นะคะเพื่อให้เด็กๆนะคะได้วางแผนนะคะในเรื่องของการอะไรคะการตั้งคำถามและตอบคำถามเมื่อเราต้องไปอ่านบทความอ่านนิทานหรืออ่านเรื่องสั้นแล้วเอ๊ะเราจะมีประเด็นในการตั้งคำถามและตอบคำถามอย่างไรประเด็นแรกๆนะคะฝึกรอบแรกเลยครั้งแรกๆเลยที่เรายังไม่เคยตั้งคำถามอะไรเลยเราก็ถามแบบตรงไปตรงมาถามแบบตรงประเด็นนะคะถามต่อมานะคะถ้ามีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะเราก็อาจจะมีการตั้งคำถามและตอบคำถามเป็นสองประเด็นในหัวข้อเดียวกันนะคะเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการในเรื่องของการฝึกคิดนะคะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สามนะคะให้เราเวลาที่เราตอบคำตอบหรือว่าเวลาที่เราตั้งคำถามต้องวิเคราะห์นิดนึงว่าลักษณะของการตั้งคำถามและตอบคำถามนั้นเราจะถามเป็นประเด็นอย่างไรเพื่อให้ผู้อ่านนั้นเกิดแนวคิดนะคะในการอธิบายเนาะให้เขาได้แสดงเหตุผลแสดงทัศนคติเกี่ยวกับประโยคที่เราตั้งนะคะควรจะเป็นแบบแนวคิดที่มันมีความสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ใช้ภาษาที่มันสุภาพกระชับรัดกุมด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของตัวอย่างของการตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะก็เชื่อว่าเด็กๆน่าจะทำได้นะคะกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดคำว่าแบบฝึกหัดนะคะไม่ใช่ใบงานนะคะแบบฝึกหัดก็คือให้เด็กๆทำลงในสมุดได้เลยนะคะวันนี้ไม่เป็นใบงานเนาะจะเป็นลักษณะของแบบฝึกหัดครูจะให้เด็กๆได้ตั้งคำถามและตอบคำถามเรื่องนะคะร่วมแรงร่วมใจนะคะอยู่ในหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะบทที่เท่าไหร่คะลูก จำได้ไหมเปิดดูนะคะ ในภาษาพาทีร่วมแรงร่วมใจนะคะอ่า ของป ห้า เนาะ ร่วมแรงร่วมใจนี้จะปรากฏอยู่ในบทที่บทเรียนที่ห้านะคะ ให้นักเรียนไปอ่านภาษาพาทีเรื่องร่วมแรงร่วมใจ แล้วให้เด็กๆตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับบทเรียนเรื่องนี้นะคะ ด้วยตัวเองเนาะฝึกการตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะ ให้อ่ายกตัวอย่างประกอบด้วยนะคะ ตรงนี้ห้าประเด็นคำถามนะคะ แล้วก็ตอบคำถามมาให้เรียบร้อยนะคะ โอเค ก็นี่เป็นงานสำหรับวันนี้นะคะนี่นะคะนี่ก็เป็นการบ้านสำหรับวันนี้เนาะโอเคค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์นะคะ เรื่องการตั้งคำถามและตอบคำถามสำหรับวันนี้นะคะ ในระดับบทเรียนชั้นป ห้า นะคะคุณครูฝนก็ขอจบคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนแล้วนะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดี